ช่วงปีพุทธศักราช 2500 สามเหลี่ยมทองคำเป็นแหล่งปลูกฝิ่นขนาดใหญ่ เป็นพื้นที่อันตรายที่ไม่มีใครอยากเข้าไปใกล้ แต่ไม่ใช่สำหรับพระราชาของแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินผ่านความยากลำบาก ไปทรงช่วยเหลือประสบนิกรของพระองค์ด้วยความห่วงใย กว่าครึ่งศตวรรษ ปัจจุบันไร่ฝิ่นกลายเป็นไร่พืชเศรษฐกิจชาวเขาเปลี่ยนจากการปลูกฝิ่นมาเป็นเจ้าของสวนกาแฟ สวนผลไม้เมืองหนาว พวกเขามีอาชีพ มีรายได้ มีการศึกษา และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ความสำเร็จดังกล่าวเกิดขึ้นด้วยแนวพระราชดำริ การพัฒนาทางเลือก ซึ่งมีหัวใจหลักคือการสร้างความเข้มแข็งจากภายในชุมชน และนี่ก็เป็นหัวใจหลักของกองทุนแม่ของแผ่นดินเช่นกัน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ แก่เลขาธิการปปส.เมื่อปีพุทธศักราช 2546 ด้วยทรงห่วงใยในปัญหายาเสพติด ต่อมาสำนักงานปปส.นำพระราชทรัพย์พระราชทานดังกล่าว สมทบกับงบประมาณแผ่นดิน จัดตั้งเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจ รวมศรัทธา ผสานความสามัคคี ให้มาร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้วยพลังของคนในหมู่บ้านชุมชนเอง
เมื่อพ.ศ. 2546 ข้าพเจ้าได้เคยมอบเงินจำนวนหนึ่งให้แก่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เพื่อสนับสนุนการแก้ปัญหายาเสพติด ต่อมาสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดได้นำเงินนี้ไปสมทบกับงบประมาณของสำนักงาน จัดตั้งเป็นกองทุนต่อต้านยาเสพติดขึ้น โดยขอใช้ชื่อว่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน
จากการพัฒนาพื้นที่บนดอยสูง สู่กองทุนแม่ของแผ่นดิน พระมหากรุณาธิคุณทั้งสองพระองค์ ได้รับการสืบสาน รักษาและต่อยอด โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตลอดทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ เพื่อยังประโยชน์สุขแก่อาณาราษฎรให้สืบเนื่องไปไม่สิ้นสุด ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจึงก่อเป็นพลังแห่งศรัทธาให้เหล่าพสกนิกรมาร่วมสืบสานพระราชปณิธานพัฒนาหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินโดยเริ่มจากการคัดเลือกชุมชนส่งเสริมให้มีความพร้อม 10 ขั้นตอนได้แก่ 1. ทำความเข้าใจทุกครัวเรือน 2. จัดตั้งคณะกรรมการ 3. รับสมัครครัวเรือนสมาชิก 4. จัดตั้งกฎชุมชนเข้มแข็ง 5. ให้ความรู้เรื่องยาเสพติด 6. จัดตั้งกองทุนแก้ไขปัญหายาเสพติด 7. ประชาคมคัดแยกโดยสันติวิธี 8. ทำกิจกรรมป้องกันแก้ไขปัญหา 9. รับรองครัวเรือน และ 10. รักษาสถานะเข้มแข็ง จากนั้นจึงประเมินเพื่อรับรองเป็นหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดิน เข้าสู่พิธีรับพระราชทานเงินขวัญถุง ซึ่งเป็นดั่งทุนศักดิ์สิทธิ์ อันเป็นศูนย์รวมจิตใจของเหล่าสมาชิกให้ได้รวมพลัง สานต่อก่อเป็นทุนศรัทธา เพื่อช่วยการบริจาคสมทบ และต่อยอด สู่ทุนปัญญา หาวิธีขยายกองทุนให้งอกเงย ตามวิถีภูมิปัญญาในท้องถิ่น เพื่อนำเงินกองทุนที่เพิ่มพูนขึ้น ไปดำเนินงานแก้ไขปัญหายาเสพติดในด้านต่างๆอย่างต่อเนื่อง ทั้งการประชาคมคัดแยกผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยแนวทางสันติวิธี การสนับสนุนช่วยเหลือผู้ผ่านการบำบัดรักษา การเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด การสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดให้กับเด็กและเยาวชน ตลอดจนการช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน ด้อยโอกาส และการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้คนในชุมชน นับเนื่องเป็นเวลาเกือบ2 ทศวรรษ จากพระราชทรัพย์พระราชทานที่ตั้งต้นเป็นทุนแห่งความดีงาม ได้รวมศรัทธา ผสานความสามัคคี เสริมสร้างหมู่บ้านชุมชนให้มีความเข้มแข็ง สืบสานพัฒนางานตามรอยพระราชปณิธานอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพิ่มขึ้นเกือบ 30,000 แห่งทั่วประเทศ อันเป็นพลังสำคัญในการเผชิญกับปัญหายาเสพติด ปวงประชาชาวไทย จึงมีสุขร่มเย็นได้ ด้วยน้ำพระราชฤทัยจากแม่ของแผ่นดิน
เมื่อเดือนธันวาคม 2554 กระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชน รับผิดชอบการดำเนินงาน เสริมสร้างความเข้มแข็งกองทุนแม่ของแผ่นดิน ด้วยการสร้างกลไก โดยมีสมาชิก กรรมการ กองทุน กิจกรรม และกติกา ในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และป้องกัน เด็ก เยาวชน และประชาชนกลุ่มเสี่ยงไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด การพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ในการบริหารจัดการกองทุน สร้างพลังชุมชน สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน ให้เป็นกลไกสำคัญ ในการเฝ้าระวัง ป้องกัน สร้างพื้นที่ปลอดภัยจากยาเสพติด ทั้งในตนเอง ครอบครัว หมู่บ้าน และสังคม และจัดตั้งหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ เพื่อขยายผลการดำเนินงาน ให้สามารถเป็นกลไก ขับเคลื่อนพลังแผ่นดิน เอาชนะยาเสพติด ปี 2567 กรมการพัฒนาชุมชน ดำเนินการหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน จำนวน 24,967 หมู่บ้าน การดำเนินงานหมู่บ้าน ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามนโยบายกระทรวงมหาดไทยที่มาโดยรัฐบาล มีเจตนารมณ์ที่จะลดความรุนแรงของปัญหายาเสพติด และปัญหาที่เกี่ยวเนื่อง ให้เห็นผลเป็นรูปธรรมภายใน 1 ปี กระทรวงมหาดไทยจึงได้กำหนดดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยภาคประชาชนและภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ โดยมอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินการขับเคลื่อนหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดิน ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ในหมู่บ้านและชุมชนที่ยังไม่ได้ดำเนินการ ผลดำเนินการคิกออฟการขับเคลื่อนงานหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดิน ตามนโยบายกระทรวงมหาดไทย ข้อมูลณวันที่ 21 มิถุนายน 2567 จำนวนหมู่บ้านที่จัดตั้งแล้ว 47,070 หมู่บ้าน คิดเป็นร้อยละ 96.82 ในการนี้จังหวัดที่ดำเนินงานจัดตั้งหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน ดำเนินการเต็มพื้นที่แล้วจำนวน 58 จังหวัด เพื่อป้องกัน แก้ไขปัญหายาเสพติด และฟื้นฟู โดยการบูรณาการผสานความร่วมมือกับชุมชน โดยเฉพาะความร่วมมือจากผู้นำชุมชน ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของความเข้มแข็งของคนในชุมชน พร้อมร่วมกับทีมอำเภอและ 7 ภาคีเครือข่าย ตามแนวทางอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข และแนวทางโครงการหมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village โดยจะขยายผลจัดตั้งหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้าน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อทำให้คนในชุมชนมีความตระหนักและห่วงใย ร่วมมือร่วมใจ เกิดความรักสามัคคี มีจิตอาสา และสามารถพึ่งพาตนเองได้ และร่วมกันสอดส่องลูกหลานไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ซึ่งจะนำไปสู่ความสุขของสังคม และชุมชนอย่างยั่งยืน